เร็วเข้ากระแสเงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 กำลังเดินทางมาแล้ว การจ่ายเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำในปีนี้มีการปรับปรุงใหม่ และนี่คือข้อมูลที่คุณต้องรู้ การจ่ายเงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 เงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำในเดือนตุลาคม 2568 จะออกรอบแรกแล้ว กระทรวงการคลังได้ประกาศวันที่จ่ายเงิน และมีการจัดการให้มีการจ่ายเงิน2 รอบต่อเดือน เพื่อให้ข้าราชการและลูกจ้างประจำมีอิสระในการจัดการเงินและวางแผนชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งก็คือ รอบที่ 1 วันที่ 16 ตุลาคม 2568 รอบที่ 2 วันที่ 28 ตุลาคม 2568 แต่นี่คือสิ่งที่มีผู้คนมองข้ามไป นโยบายการจ่ายเงิน2 รอบต่อเดือนนี้ได้เริ่มใช้ตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 และผู้มีสิทธิ์สามารถแจ้งความประสงค์ได้ปีละครั้งในช่วงเวลาที่กำหนดไว้คือวันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมของทุกปีหากไม่ได้แจ้งความประสงค์จะได้รับเงินเดือนในรอบที่ 2 ของเดือนนั้นๆเท่านั้น ปฏิทินจ่ายเงินเดือนข้าราชการใน 3 เดือนสุดท้ายของปี 2568 ตุลาคม รอบ 1 วันที่ 16 และรอบ 2 วันที่ 28 พฤศจิกายน รอบ 1 วันที่ 14 และรอบ 2 วันที่ 25 ธันวาคม รอบ 1 วันที่ 16 และรอบ 2 วันที่ 25 และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ นโยบายการจ่ายเงิน2 รอบต่อเดือนนี้อาจจะเป็นการช่วยให้ข้าราชการและลูกจ้างประจำมีอิสระมากขึ้นในการจัดการเงินแต่มันสามารถก่อให้เกิดความสับสนในการวางแผนการเงินได้หรือไม่ คุณคิดว่าการจ่ายเงิน2 รอบต่อเดือนเป็นนโยบายที่ดีหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันอภิปรายกันเถอะ